ระบบป้องกัน Patriot พลาดจนได้ทำให้ Iskander-M 2 ลูกหลุดจากการระบบป้องกันทำให้มีผู้เสียชีวิต 4 คน ขณะเดียวกันยุทธศาสตร์การโจมตีคลังน้ำมันทำให้การโจมตีที่เกิดขึ้นจากเครื่องบินยุทธศาสตร์ของรัสเซียนั้นลดปริมาณความถี่ลง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ 18 มกราคม 2568 ท่านผู้ฟังครับยุทธศาสตร์การโจมตีของรัสเซียที่ใช้ขีปนาวุธจำนวนมากในการโจมตีนั้นดูเหมือนว่ามันเริ่มเห็นผลแล้วครับเริ่มสำลิดผลในบางพื้นที่แล้วยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซียที่มีการใช้ขีปนาวุธนะครับใช้โดรนนะครับรวมทั้งโดรนปลอมโดรนจริงที่ยิงเข้ามานะครับหวังที่จะให้ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศนี่แหละครับใช้กระสุนให้หมดไปโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยอากาศอย่าง Patriot เพราะนั้นสถานการณ์ที่รัสเซียถ้าเผื่อมีการใช้งานการโจมตีจะต้องมีการขนอาวุธ จำนวนมากขีปนาวุธขนาดใหญ่โจมตีเข้ามาอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับหลักๆแล้วรัสเซียก็จะใช้กลยุทธ์เดียวกันนี่แหละครับเหมือนทางฝั่งทหารราบที่ต้องการให้ทหารราบนี่แหละครับเดินเข้าไปในสนามรบแล้วก็ไปกำจัดหรือว่าไปทำให้ กระสุนปืนวัตถุระเบิดต่างๆเครื่องกระสุนต่างๆของยูเครนนั้นมันล่อยหลอหมดไปและก็จะกลายเป็นโอกาสให้กับทางฝั่งของทหารของรัสเซียสามารถยึดพื้นที่ได้แต่ดูเหมือนว่าสงครามในพื้นที่ภาคพื้นดินนั้นยุทธศาสตร์ของรัสเซียนั้นอาจจะได้ผลถ้าเผื่อมันไม่มีโดรนแต่กลับกลายเป็นว่าการที่ยูเครนสามารถผลิตโดรนและทุกหน่วยแนวหน้าของ ยูเครนต้องมี กองพลไร้คนขับอย่างน้อยๆนี่2กองร้อยประจำการในหน่วยแนวหน้าเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่จะใช้ในเรื่องของกลยุทธ์บดเนื้อใช้ทหารราบนี่แหละครับมาทำลายระเบิดต่างๆให้ของยูเครนให้หมดไปแล้วก็จะหวังว่าทหารที่เหลือนั้นก็จะสามารถรุก ยึดพื้นที่ได้แต่กลับกลายเป็นว่าการไปเจอสงครามโดรนนี่แหละครับมันทำให้ยุทธวิธีในพื้นที่ทางพื้นราบนั้นมันอาจจะไม่สำเร็จผลมันก็แลกกับความสูญเสียเป็นจำนวนมากแต่ถ้าการที่เกิดขึ้นในเรื่องของ สงครามบนท้องฟ้านี่แหละครับ รัสเซียนั้นดูเหมือนจะใช้กลยุทธ์การใช้ขีปนาวุธจำนวนมากยิงเข้ามาหวังที่จะให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างเช่น Patriot หรือว่าไอริสหรือครับหรือบางแซมหรืออะไรนี่แหละครับมันใช้กระสุนจนล่อยหลอหมดไปเพราะว่าใช้ไปมากๆเข้ามันก็ต้องมีโอกาสที่ระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับมันไม่สามารถป้องกันได้เพราะว่าถ้าเผื่อมันไม่สามารถป้องกันได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นโอกาสให้ขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้สามารถไปโจมตีไปทำความเสียหายฝ่าวงล้อมของระบบป้องกันภัยอากาศได้อย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับที่การใช้ขีปนาวุธโดยเฉพาะการใช้ขีปนาวุธ KN-23 หรือว่า Iskander เนี่ยนะครับโจมตีเข้ามาเพียง4ลูกแต่กลับกลายเป็นว่า4ลูกนี่แหละครับมันถูกระบบป้องกันภัยอากาศจัดการได้2ลูกอีก2ลูกนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นหายนะของ ยูเครนเมื่อเช้านี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เช้าวันเสาร์ที่ 18 มกราคม ซึ่งดูเหมือนว่าขีปนาวุธอิสคันเดอร์ 2 ลูกที่มันไม่สามารถถูกทำลายได้เนี่ยนะครับมันก็เลยไปสร้างความเสียหายโดยเฉพาะที่กรุงเคียฟนี่แหละครับตามรายงานเขาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 4 ราย บาดเจ็บอีก 3 ราย รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูมิภาคทางใต้ด้วยนะครับที่เมืองซาโปริเซียนั้นดูเหมือนว่ามันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 10 รายจากการโจมตีที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับยุทธศาสตร์ที่ รัสเซียใช้ขีปนาวุธโจมตีดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับมันเริ่มเห็นผลเพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศที่ใช้งานอย่างมากนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนว่าวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานั้นก็มีการใช้ขีปนาวุธโจมตีถึง 43 ลูกและสามารถจัดการได้ 30 ลูกแต่ที่เหลือนั้นดูเหมือนว่ามันออกนอกพื้นที่ไม่สามารถไปทำความเสียหายได้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี่นะครับยิงอิสคันเดอร์มา 4 ลูกกลับกลายเป็นว่ามันประสบผลสำเร็จท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์การใช้อาวุธขีปนาวุธโจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเดือนมกราคมวันที่ 15นี่เลยครับซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนั้นมันจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่โดยเฉพาะการที่ขีปนาวุธมุ่งจะไปโจมตีที่เมืองละวิฟที่ คลังก๊าซใต้ดิน2แห่งนั้นดูเหมือนว่ามันยังไม่ประสบผลสำเร็จอันเนื่องมาจากว่าระบบป้องกันภัยอากาศยังสามารถจัดการได้แต่ดูเหมือนว่าถ้ามันยิงไปแบบนี้ ทุก อาทิตย์ทุกอาทิตย์นี่นะครับลองเทียบดูนะครับว่าฝ่ายไหนจะมีอาวุธป้องกันกับฝ่ายไหนที่จะมีอาวุธที่ใช้โจมตีนั้นมากกว่ากันซึ่งดูเหมือนว่าฝ่ายป้องกันนี่แหละครับอาจจะต้องมีโอกาสพลาดเพราะว่าป้องกันทุกวันทุกวันนี่แหละครับระบบมันก็อาจ error ได้ Patriot นั้นก็อาจจะ error ได้การที่มัน error พลาดเพียงลูกเดียวนี่แหละครับมันก็อาจจะนำมาซึ่งหายนะเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มีขีปนาวุธ KH-101 นี่แหละครับที่ไปโจมตีโรงพยาบาลเด็กในปี 2024 ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วว่าระบบป้องกันภัยอากาศนั้นไม่สามารถจัดการได้หมดมีเฉพาะลูกเดียวแต่มันก็ทำความเสียหายอย่างใหญ่หลวงลองคิดดูนะครับวันที่ 15 เนี่ยถ้าเผื่อระบบป้องกันภัยอากาศนั้นถูกโจมตีอย่างหนักมันเกิด error ขึ้นมาแล้วมันมีขีปนาวุธลูกใดลูกหนึ่งมันไปถล่มคลังก๊าซใต้ดิน2แห่งสำเร็จนั้นความเสียหายมันก็คงเกิดขึ้นพอๆกับคลังน้ำมันของรัสเซียที่ถูกโจมตีอย่างหนักในปัจจุบันซึ่งดูเหมือนว่าคลังน้ำมัน4แห่งตอนนี้มันก็ยังเกิดเพลิงไหม้อยู่ยังไม่ดับสนิทท่านผู้ฟังครับยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญที่ต่างฝ่ายนำมาใช้ในช่วงสงครามปี 2025 นี่แหละครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าฝ่ายไหนนั้นพลาดระบบป้องกันฝ่ายไหนที่มัน error ไปหรือว่าไม่สามารถจัดการได้หมดหายนะมันจะมาเยือนกับของตัวเองอย่างแน่นอนอย่างเช่นของรัสเซียนี่นะครับระบบป้องกันภัยอากาศไม่สามารถป้องกันคลังน้ำมันได้มันก็เลยทำให้ เพลิงนั้นกำลังเผาผลาญคลังน้ำมัน4แห่งอยู่ในปัจจุบันขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าตรู่เนี่ยครับสดๆร้อนๆที่มีการใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ยิงเข้ามาแค่4ลูกปรากฏว่า2ลูกที่มันไม่สามารถจัดการได้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ประชาชนชาวยูเครนต้องเสียชีวิตท่านผู้ฟังครับ ถ้าเผื่อจะนับในเรื่องของการโจมตีขนาดใหญ่ตอนนี้ถ้าเผื่อในเรื่องของการใช้กำลังทางอากาศของรัสเซียนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้ปี 2025 นี่แหละครับเกือบจะเกินครึ่งเดือนมาแล้วนะครับที่รัสเซียมีปฏิบัติการครั้งใหญ่โดยใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์เพราะนั้นมันก็เลยพอมองเห็นแล้วนะครับว่าการที่ยูเครนไปโจมตีคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับทำให้ความสามารถในการโจมตีในการใช้เครื่องบินโจมตียูเครนนั้นมันลดจำนวนความถี่ลงในแต่ละเดือนซึ่งดูเหมือนว่ายุทธศาสตร์นี้ยูเครนจะประสบผลสำเร็จเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดที่มีการโจมตีวันที่ 15นี่แหละครับไม่มีการขึ้นบินจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์บริเวณที่ สนามบินแองเกล2หรือว่าสนามบินลิปเป็ดที่อยู่ในภูมิภาคแถววอโรเนสนี่แหละครับในทางฝั่งตอนกลางนั้นไม่มีการขึ้นบินอันเนื่องมาจากว่าคลังน้ำมันมันถูกโจมตีได้รับความเสียหายเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเครื่องบินที่มาจากโอเลนยาที่มันอยู่ไกลถึง 1,800 กิโลเมตรนี่แหละครับมันก็เลยไม่สามารถขนขีปนาวุธเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่ถ้าเผื่อว่ายูเครนไม่สามารถจัดการคลังน้ำมันที่ว่ามาต่างๆเหล่านี้ได้นี่แหละครับเราอาจจะเห็นการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ที่อยู่มันใกล้ๆแถบนี้อยู่แถวซาลาตอฟอยู่แถววอลเนสนี่เลยครับถ้าเผื่อมันขึ้นบินจากแถวนี้มันก็จะขนขีปนาวุธได้มาเป็นลำหนึ่งลำหนึ่งนั้นอาจจะ8ถึง12 ลูกเพราะนั้นปริมาณการโจมตีมันก็อาจจะมีจำนวนขีปนาวุธจำนวนมากเหมือนที่เกิดขึ้นในปี 2024 ซึ่งแต่ละครั้งนี่แหละครับมันก็จะมีการใช้ขีปนาวุธ 80 90 เป็นร้อยๆลูกในการโจมตีแต่ละครั้งแต่ดูเหมือนว่าปี 2025 การโจมตีครั้งแรกมีการใช้ขีปนาวุธเพียงแค่ 43 ลูกเท่านั้นเองนั่นหมายความว่ายุทธศาสตร์การโจมตีคลังน้ำมันของยูเครนนั้นได้ผลมันทำให้ความสามารถในการโจมตีขนขีปนาวุธโจมตีนั้นมันลดความถี่ลงลดจำนวนลงแต่ที่ดูเหมือนว่ายูเครนนั้นอาจจะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องระบบป้องกันภัยอากาศเพราะว่าการจะพึ่งพา Patriot อย่างเดียวระบบป้องกันอย่างเดียวดูเหมือนว่าถ้าเผื่อพลาดมาแล้วมันก็เกิดความเสียหายอย่างมากเหมือนกัน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ